สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน พบกับหนังสือเสียง สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต กับเรื่องราวที่หลากหลาย สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตการประกอบวิชาชีพต่างๆได้ วันนี้เสนอเรื่อง มุมมองที่มี สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีได้ ผู้ฟังทุกท่านครับ ผู้คนบนโลกใบนี้ ต่างเกิดมามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ สัญชาติ วัฒนธรรม ระเบียบ กฎหมายจารีตประเพณี ผู้คนบนโลกต่างมีทั้งผู้ที่ประสบความสำเร็จ และผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จ รวมถึง ผู้ที่กำลังจะประสบความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็นในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ การใช้ชีวิตในแต่ละวันกับในทุกเหตุการณ์ที่แต่ละคนได้พบเจอ ล้วนมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอยู่เสมอ ผู้ที่มีกรอบความคิดไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ก็จะมองทุกอย่างเป็นปัญหา เป็นประเด็น มีข้ออ้าง มีข้อแม้ ย่อมทำให้ชีวิตนั้น ประสบความสำเร็จได้ช้าครับ ส่วนผู้ที่มีกรอบความคิดเปลี่ยนแปลงได้ ก็จะมองทุกอย่างเป็นโอกาส เป็นเรื่องที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ แน่นอนครับย่อมนำพาความเจริญความก้าวหน้า การเติบโตนั้นมาสู่ชีวิต ทั้งของตนเองและก็ครอบครัวได้ในที่สุด กลุ่มคนเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไวครับ ลักษณะของผู้ที่มีกรอบความคิดเปลี่ยนแปลงได้นั้น จะเป็นผู้ที่มีมุมมองที่ดี พร้อม ที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีได้ตลอดเวลา ระหว่างการใช้ชีวิต ก็พร้อมที่จะรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อนำมาพัฒนา และปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ ดังนั้นทุกการชื่นชมจะก่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีแต่ทุกคำติชมวิพากษ์วิจารณ์ย่อมก่อให้เกิดการพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน เราจึงควรนะครับยอมรับ พร้อมทั้งมีวิธีคิดและก็มุมมองเพื่อชีวิตนั้นจะได้ก้าวหน้าตลอดไป มุมมองที่จะใช้ มันสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีต่างๆได้นะครับรวมถึงการต่อยอด ดังนั้นครับผู้คนมากมายบนโลกใบนี้หากเขามีวิธีการมองแล้วคิด ร่วมและก็ควบคู่ไปกับการพิจารณา โดยไม่ด่วนพิพากษา เขาย่อมมีแต่ได้และได้เสมอครับ หลายๆท่านคงเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ mindset ไม่ว่าจะเป็น growth mindset ก็คือผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดได้ Fixed mindset หมายถึงผู้ที่ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งเราก็เห็น หลายหลายคนในสังคมนั้น เป็นบุคคลประเภทดังที่กล่าวมาครับ ทุกท่านครับ คนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจจะมีมุมมองมาจาก หรือความรู้สึกนึกคิดมาจากจิตใจ จากรากฐาน บางครั้งก็มาจากสายเลือดนะครับ ฐานสังคม สิ่งแวดล้อมบุคคล พื้นฐานการศึกษา องค์ประกอบของครอบครัวการดำเนินชีวิตธุรกิจที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ สามารถที่จะหล่อหลอมผู้คนให้ดีขึ้นหรือแย่ลงได้นะครับ ดังนั้นกลุ่มคนที่ยังเป็นกลุ่มของ Fixed Mindset เนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่ดาษดื่นในสังคม คนที่ไม่ยอมคิดที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ เราจะเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน กลุ่มคนประเภทนี้ก็จะมีรวมอยู่ คำถามถามว่าเขาผิดไหมที่เกิดมาเป็นคนที่มีมุมมองเฉกเช่นนั้น คำตอบคือเขาไม่ผิดครับ แต่ผู้ที่อยู่เคียงข้างหรือผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นเพื่อนพวกพ้องเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน หากเราเห็นเรารู้เราทราบ ว่าเขาเป็นคนเฉกเช่นนั้นแล้วเราเพิกเฉยไม่คิดที่จะลองหาแนวทางที่จะบอกกล่าวส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ต่างหากครับที่เป็นประเด็น แต่ในขณะเดียวกันมุมมองของคนที่เจริญแล้วผู้ที่มีเชาวน์ปัญญาที่ดี กลุ่มคนเหล่านี้เขาจะจัดให้อยู่ในกลุ่มของ growth mindset พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะท้าทายไปกับสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้ดียิ่งยิ่งขึ้น มีทั้งไหวพริบปฏิภาณ มีวิจารณญาณมีสมอง มีปัญญา มีสติมีสมาธิ ที่จะมองคิด พิจารณา วิเคราะห์ ประเมิน ทบทวน ค้นหา สืบค้นอยู่เสมอครับ กลุ่มคนประเภทนี้แหละครับที่จะนำพาและก็สร้างความเจริญให้กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และก็ประเทศชาติ ดังนั้นครับ กลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มของ Growth Mindset เขาจะไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่ จะสร้างสิ่งใหม่ จะค้นหาสิ่งใหม่ จะเสกสรร รังสรรค์ สร้างสรรค์แต่สิ่งดี แล้วก็ไม่ได้ถือครองเอาไว้กับตัวตนครับ เขากลับนำส่งมอบให้กับผู้คนในสังคม แบบต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ระหว่างปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ก็มีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำ เป็นกลุ่มคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยไม่ผิดหรอกครับ โลกใบนี้ย่อมมีความหลากหลาย ย่อมมีผู้คนต่างๆมากมาย ในทางตรงกันข้ามครับ ตัวของเราเองหากมีการทบทวน คิด วิเคราะห์ ค้นหาต้องการหรือมีความปรารถนาที่จะให้ชีวิตดีขึ้น การปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จำเป็นต้องมี ผู้ฟังทุกๆท่านครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนมาจากมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ ต่อสังคมที่เราอยู่ ต่อวิชาชีพที่เราทำ และต่อผู้คนมิตรภาพที่เรานั้นมีและผูกพันกันมาครับ การดำเนินชีวิตยังคงต้องมีต่อไป การใช้ชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จและอุดมไปด้วยความสุข นี่ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์นั้น ที่เราจะต้องมีการกำหนด มีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจน มีแผนการมารองรับ มีแผนงานมาประกอบ มีทีมงาน มีหน่วยงาน มีผู้คน มีสังคม ทำให้เรานั้นเนี่ยได้ก้าวเดินและอุดมไปด้วยความสุข ผู้ฟังทุกท่านครับ การแบ่งปันก็เช่นเดียวกัน การหยิบยื่น การส่งมอบ การคอยช่วยกันมองช่วยกันดู พร้อมส่งเสริมสนับสนุน คอยให้พลังใจให้กำลังใจสร้างแรงบันดาลใจ ภายใต้กรอบของคำว่าหมั่นแจ้งข้อมูล หมั่นให้แนวทาง หมั่นสร้างแรงบันดาลใจ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญทำให้มุมมองของผู้คนนั้นกว้าง ไกล ได้ประโยชน์ครับ การเป็นผู้ให้การเป็นผู้แบ่งปันการเป็นผู้ส่งมอบถือเป็นสิ่งสำคัญในสังคม ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านนั้น โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์แนวทางที่ดี ที่มีคุณค่าแก่ผู้คน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านนั้น มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มั่งมีสีสุขนะครับ คิดพูดทำสิ่งใดประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ ผ่านพ้นโควิดไปได้ด้วยดี สิ่งดีๆในชีวิตมาจากความคิดที่เรากำหนดนะครับ ทุกสถานการณ์เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใครเจอเราเขาต้องโชคดี เราจะเป็นอย่างที่เราคิด WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ